เดือนพฤศจิกายนนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเดือนครับที่หนังไทยนั้นเข้ามาติดๆ Dark World คือหนึ่งในนั้น ตัวภาพยนตร์เนี่ยดูเอาจาก trailer และก็ตัวเรื่องย่อนะครับน่าจะเป็นแอคชั่นไซไฟที่มีการเล่นเกมเอาชีวิตรอดคล้ายๆกับซีรีส์ Squid Game ที่ทุกคนรู้จักกันดีครับมันก็ดูน่าสนใจสำหรับผมนะครับเพราะดูเหมือนว่าภาพยนตร์ไทยนั้นจะห่างหายกับแนวนี้มานานแล้วเท่าที่ผมจำได้เนี่ยเรื่องล่าสุดในแนวนี้น่าจะเป็น13เกมสยองละมั้งครับมาว่ากันถึงเรื่องของ Dark World ดีกว่าพล็อตของมันเนี่ยจะเล่าถึงช่วงยุคหลังสงครามโลกครั้งที่3ครับโลกที่ทุกอย่างนั้นพังทลายไร้กฎเกณฑ์ใดๆและมันก็เป็นไปตามปกติของมนุษย์ครับเมื่อยามใดที่มันไร้การควบคุมแล้วก็จะปล่อยสันดานดิบของตัวเองออกมาการแย่งชิงการข่มเหงผู้ที่อ่อนแอกว่าเด็กตัวเล็กๆที่อยู่ในช่วงเวลานี้ถือเป็นความโชคร้ายอย่างแท้จริงครับเราจะได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างผ่านตัวละครอย่างลันเฟียและไอรีนสามสาวที่ประสบพบเจอกับความโหดร้ายของโลกใบนี้และทุกข์ทนกับมันมาตลอดต่อมาก็จะมีเหตุผลให้พวกเธอนั้นต้องเข้าร่วมการแข่งขันการค้าประเพณีใช่ครับฟังไม่ผิดนะครับในหนังเนี่ยใช้คำนี้จริงๆมันหมายถึงเกมเอาชีวิตรอดที่มีเดิมพันสูงเป็นรางวัลทั้ง3เนี่ยจะฝ่าฟันไปได้หรือไม่แล้วใครจะเป็นผู้รอดชีวิตไปติดตามได้ใน Dark World เกมล่าฆ่ารอดครับ ซึ่งไอความรู้สึกหลังดูของผมเนี่ย บอกตรงๆครับว่าไม่รู้จะบรรยายยังไงมันประมาณว่ามันอะไรกันวะเนี่ยบอกตรงๆครับว่าอยู่ในอาการเคว้งพอสมควรกว่าจะเรียบเรียงสติได้ครับ Dark World นั้นเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ผมเนี่ยประสบกับความรู้สึกที่ไม่คาดหวังก็ยังผิดหวังได้ครับเดี๋ยวขอบรรยายให้ฟังเป็นเรื่องๆเลยแล้วกันว่ามันเป็นยังไง ตัวหนังสำหรับผมแล้วมีปัญหาค่อนข้างเยอะมากๆครับแทบจะทุกจุดของเรื่องเลยก็ว่าได้ขอเริ่มที่คอนเซปต์ก่อนแล้วกันครับ Dark World นั้นมี main หลักเป็นเรื่องเกมเอาชีวิตรอดก็จริงแต่ถ้าให้พูดครบๆเนี่ยคงต้องบอกว่ามันเป็นแนวไซไฟ Apocalypse Psychology Action Survival Game อันนี้พูดจริงๆนะครับไม่ได้หลอกเล่นโลกหลังล่มสลายก็เอาแอคชั่นก็เอาจิตวิทยาก็เอาแอคชั่นเอาชีวิตรอดก็เอาครับแนวทางเนี่ยมันเยอะเต็มไปหมดและด้วย setting ที่เยอะพล็อตที่แยะแบบนี้มันก็เลยดูยากจริงๆครับที่จะทำให้มันสำเร็จได้ในหนังที่มีเวลาไม่ถึง2ชั่วโมงเอาจริงๆถ้าถามว่ามันพอไหมก็พอเลยครับแต่ว่ามันต้องมาพร้อมกับการเล่าลำดับเรื่องที่มันต้องเป๊ะต้องคมมากจริงๆครับมันถึงจะเอาอยู่หลายๆคนอาจจะคิดว่าในภาพยนตร์นั้นเนื้อเรื่องช่วงท้ายหรือว่าฉากไคลแม็กซ์นั้นสำคัญที่สุดแต่สำหรับผมแล้วผมขอยกให้องก์แรกต่างหากครับที่สำคัญที่สุดช่วงต้นเรื่องเนี่ยมันจะเป็นตัววัดเลยว่าจะทำให้คนดูอินกับหนังได้หรือเปล่าจะตามต่อไปจนถึงตอนจบได้ไหม การปูเรื่องที่ดีนั้นสำคัญมากๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหนังที่คอนเซปต์และตัวละครเยอะๆแบบนี้ตรงจุดนี้เนี่ย Dark World ทำได้ไม่ดีเลยครับช่วงแรกของหนังนั้นค่อนข้างจะสับสนมีการตัดไปตัดมาที่เยอะมากสลับกันจนแทบจะไม่มีความต่อเนื่องครับตัวฉากที่ควรจะเน้นถึงแรงจูงใจและที่มาของตัวละครกลับทำได้ไม่ดีพอครับมันไม่คมพอที่จะทำให้อินปัญหาหลักๆเลยก็น่าจะอยู่ที่ dialogue ครับที่ค่อนข้างจะฝืนๆแล้วก็ประหลาดพอสมควรบทพูดบางครั้งเนี่ยมันไม่ลื่นไหลขาดจุดเชื่อมต่อแล้วก็มีการใช้คำคมเท่ๆในหนังเยอะมากครับซึ่งผมก็คิดว่ามันดูฝืนไปสักหน่อยดูไม่เป็นธรรมชาติอะครับที่สำคัญคือใช้เยอะมากจริงๆมีฉากหนึ่งครับฉากหนึ่งนะครับที่ผมนับได้ว่าตัวละครเดียวนั้นพูดโค้ดคำคมถึง3รอบในฉากเดียวเล่นเอามึนไปเลยครับคำคมเป็นสิ่งที่ดีครับไม่ได้แย่แต่มันขึ้นอยู่กับบริบทแล้วก็การใช้ด้วยพอมันมาทีๆแบบนี้เนี่ยอะไรที่ควรจะเท่มันกลับไม่ใช่ครับมันดูประหลาดจนทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันหลุดออกจากหนังไปได้ง่ายๆเลยอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้การเล่าช่วงต้นมีปัญหาก็คือการกระจายบทครับตัวละครนั้นเยอะมากปมก็เยอะตัวนำก็3คนแล้วครับหลักๆยังมีตัวร้ายอีกหลายฝั่งหลายคนทุกคนต้องการ screen time เป็นของตัวเองเยอะมากแย่งบทกันไปกันมาจนสุดท้ายเวลามันหมดครับบางตัวละครเนี่ยก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นก็ค่อนข้างงงว่าทำไมเราถึงต้องไปเสียเวลา screen time ให้กับตัวละครเหล่านั้นแทนที่จะไปเน้นที่พล็อตหลักๆซึ่งก็เยอะอยู่แล้วครับสุดท้ายผลลัพธ์มันก็เลยกลายเป็นความขาดๆเกินๆของหนังบางช่วงเนี่ยผมถึงกับนั่งทบทวนกับตัวเองบ่อยว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ใครมีความสัมพันธ์อย่างไรกับใครแล้วพวกเขาต้องการอะไรอยู่ฝั่งไหนกันแน่ที่น่าเจ็บใจก็คือบางตัวละครนั้นนั่งวิเคราะห์ซะดิบดีแต่กลายเป็นว่าไม่ค่อยมีบทต่อซะงั้นแล้วสุดท้ายก็คืองงว่าเอ้าแล้วเขาสร้างปมไว้ทำไมฉากที่ต้องเน้นก็ไม่ค่อยเน้นฉากที่ไม่ต้องเน้นก็เน้นครับต่อมาก็คือการออกแบบตัวละครที่ดูจะมีปัญหาขอพูดถึงแค่3ตัวหลักก่อนแล้วกันครับตัวละครอย่างไอรีนเนี่ยถือว่าโอเคครับผ่านเลยซึ่งที่ผ่านเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าความสวยของคุณดิวนะครับไอรีนเนี่ยเป็นตัวละครที่โอเคมี character ชัดเจนมีความขี้เล่นชวนสงสัยผมก็คิดว่ามันคล้ายๆกับมิละในเรื่อง Alice in Borderland นะครับน่าเสียดายที่ตัวหนังนั้นไม่ได้ลงลึกไปที่เธอมากพอแต่ตัวละครอย่างลันและเฟียเนี่ยสองคนนี้ดูคล้ายคลึงกันมากเกินไปหน่อยครับไม่ได้มีจุดอะไรที่ชัดเจนเวลาอยู่ในเกมแล้วแทบไม่เห็นถึงความแตกต่างเอาจริงๆแล้วผมไม่รู้เลยว่าจะเชียร์ใครดีมาพูดถึงส่วนที่ควรจะเป็นหัวใจหลักอย่างเกมกันบ้างดีกว่าครับถ้าคิดว่าผมบ่นเรื่องการดำเนินเรื่องหนักแล้วตรงส่วนนี้เนี่ยมันกลับหนักซะยิ่งกว่าอีกครับ Dark World นั้นใช้ธีมหลักเดียวกันกับ Squid Game แบบเป๊ะๆเลยนั่นก็คือการละเล่นพื้นบ้านครับหมอนซ่อนผ้าเก้าอี้ดนตรีอะไรทำนองนี้แล้วกันภายในเรื่องเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้ง3เกม ซึ่งมันก็ออกแบบมาได้น่าผิดหวังจริงๆครับมันย่ำแย่มากๆไม่ได้มีความลุ้นระทึกไม่ได้มีการสานต่อตีความหรือใช้จุดเด่นของเกมให้เป็นประโยชน์เลยการปูเรื่องและตัวละครในช่วงต้นก็ยิ่งทำให้ฉากในเกมนั้น drop ลงไปอีกครับผมคิดว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่คอนเซปต์แต่มันอยู่ที่วิธีการที่หนังสื่อออกมามากกว่าครับถ้าเกมอย่างชักเขย่อหรือจะเป็นเกมเป่ายิงฉุบพนันลูกแก้วทำให้คุณลุ้นไปได้เนี่ยทำไมการละเล่นของเด็กไทยใน Dark World มันกลับทำไม่ได้เลยครับการถ่ายทำเนี่ยมันดูไม่เหมาะสมกับแนว Survival เลยด้วยซ้ำกฎของเกมก็ไม่แข็งแรงพอมีส่วนที่งงๆอยู่เยอะเหมือนกันการลำดับแอคชั่นก็ไม่ชวนลุ้นแบบที่หนังแนวนี้ควรจะเป็นมันเหมือนมาผ่านๆแล้วก็จบไปแบบรวดเร็วครับไม่มีอะไรที่น่าจดจำเกม3เนี่ยเหมือนจะโอเคขึ้นมาหน่อยตอนที่นั่งดูก็รู้สึกว่ามันกำลังจะลุ้นแล้วเป็นเกมหลักที่น่าสนใจมากครับแต่สุดท้ายตัวหนังก็ ไปดูเอาเองแล้วกันครับพูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่า spoil แต่แนวทางของฉากท้ายเรื่องมันก็ทำร้ายหนังมากจริงๆมันอาจจะดีก็ได้ครับถ้าเกิดว่าการเล่าต้นเรื่องของมันนั้นดีพอแต่เมื่อมันไม่ได้และตัดสินใจเลือกจบแบบนี้มันพินาศมากๆครับผมคิดว่าจริงๆนะปัญหาของหนังคือการที่ดูเหมือนว่ามันต้องการจะเล่าสิ่งที่มากเกินไปปรัชญาและแนวคิดต่างๆนานาพวกเขาต้องการจะเล่าให้หมดเลยครับโดยที่ไม่สนใจว่ามันจะเข้ากันได้ไหมการพยายามเป็นอะไรหลายๆอย่างนั้นมันไม่ก่อให้เกิดผลดีกับหนังเลยถ้าเกิดว่ามี checklist ตามนี้นะครับทีมโลกหลังการล่มสลายไม่ผ่านครับการเป็นเกม Survival ไม่ผ่านครับตัวละครและจิตวิทยาไม่ผ่านครับแอคชั่นก็ไม่ผ่านเช่นเดียวกันครับ สุดท้ายครับต้องบอกตรงๆว่าพวกเรานั้นก็เจ็บปวดเช่นเดียวกันเวลาที่ต้องพูดถึงหนังหรือภาพยนตร์สักเรื่องในแง่มุมแบบนี้ยิ่งเจ็บปวดมากขึ้นไปอีกเมื่อมันเป็นหนังไทยนี่แหละครับไม่อยากเลยจริงๆใครที่ตามช่องของเรามานานหรือว่าดูรีวิวของเรามาบ้างก็จะรู้หรือสังเกตได้ครับว่าพวกเรานั้นจะพยายามนำเสนอ2ด้านตลอดทั้งในแง่มุมที่ดีหรือแง่มุมที่ลบแต่ Dark World นั้นมีแผลเยอะจนผมคิดไม่ออกเลยครับว่าจะบรรเทามันได้อย่างไรไม่มีคะแนนจากหมีมูฟวี่แล้วกันครับตัวพล็อตตัวคอนเซปต์ของเรื่องเนี่ยตอนเป็นบทตอนมันเป็นตัวหนังสือมันอาจจะดูดีครับแต่ว่ามันถ่ายทอดผ่านจอได้อย่างน่าเสียดายเหลือเกินครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับคุณดิวก็ไปดูเรื่องนี้ก็อาจจะไม่ผิดหวังนะครับเธอเล่นได้ถึงและก็โดดเด่นมากเลยทีเดียวแต่ถึงอย่างนั้นครับมันก็ไม่ใช่แกนหลักสำคัญของภาพยนตร์อยู่ดีแต่เช่นเคยนะครับสิบปากว่าเนี่ยจะไปสู้ตาของคุณตัดสินเองได้ยังไงหนังดีหนังไม่สนุกใครล่ะครับคือคนพิสูจน์ Dark World เกมล่าฆ่ารอดฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ